ตะเว็นกำลังสิขึ้นพี่น้องเอ้ย เห็นแต่น้อยหนึ่ง สบายดียามเช้าพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะที่มาเบิ่งมาชมน้ำหมอกตก คือเก่า มื้อนี้สิแดดอีกแล้วมื้อนี้นะ ต้นอันนี้กันเป็นดอกแล้วนี่ พี่น้อง ต้นลิ้นอันมังกรบ่พี่น้อง ผู้เอามาปลูกก็ยังบ่ฮู้ <laughs> พี่น้องคอมเมนต์บอก ขอบคุณหลายๆเด้อที่คอมเมนต์บอกเนาะ สามสี่ดกพี่น้องจ้า สามสี่ดก มาเบิ่งว่ามันสิจับให้บ่เท่านั้นแหละ
โอ้ เตาอีกแล้ว
ขึ้นแฮงอันนี้เนาะ ควันมันออกท่อเดียวบ่บัดนี้ จะปิดบ่ เพิ่นจูดมื้อวานนี่พี่น้องเอ้ย แม่ย่าจูดวานนี้ ไข่หอยเชอรี่เหี่ยว
สบายดีพี่น้อง
บ่ค่อยเห็นมันปานใดเด้อ หอยเชอรี่ สาธุ สาธุ เอา เฮาก็ได้พี่น้องเอ้ย <laughs> ผู้ใหญ่บ้านให้พรแต่เช้าเลย ต่อยอดได้สิไปต่ออยู่ น้องธันวา
ต่อเป็นครอบครัวนั่นแหละ
นี่เฮาบ่ได้อันนี้นะ มันหล่นแล้วเด้ เหี่ยวเอ้ย สับอยู่ มาเบิ่งหมากอึพี่น้อง หลังจากที่อันนั้นไป นี่ต้นนี้เด้ซะนี่ ใส่นี่ผสมได้บ่จัก เหี่ยวลงเนาะ
เฮ็ดต้นนี้ใหญ่ขึ้นเลย ของหัวหน้าเรายังบ่สมเอาเบิดแล้ว
ได้อยู่
เราจับมีแต่ต้นใหญ่
เออ ของเราอะไร มาผสมใหม่อีกนี่ นี่ต้นนี้กำลังอ้านี่เหี่ยว นี่ เอาตัวผู้นะมา
ถ้ามันติดมันก็เขียวไปเลย
โอ้ย ถิ่มหลายแล้วนะ หมากน้อยมันน่ะเนาะ ของเฮาน่ะ ว่านี่ลงมาผสมอยู่
ผสม
เด้นี่ตัวนี้ซ้ำนี่เอาเลยนะนี่เตรียมมื้ออื่น
มันหุบแบบบ่ยักอะ
บ่ฮู้
<coughs> คือว่าเขาผสมไป
ดอกนี้นะ ผสมไปแล้วก็ยา
คือมันหุบแล้วนี่มันหุบแล้ว
ก็สิเอาเบี้ยบักแตงลงมาใหม่ เอาพอเราเพิ่นไปเอามื้อนี้ล่ะ
ตัวนี้ใหญ่อยู่
ใช่ ผสมหรือบ่จักตัวน่ะ
ผสมแล้วนี่ ผสมแล้ว
น่ะยังอยู่ซุ่มหน่วยน้อยๆนี่เสียหน่วยหนึ่ง จะได้ผสมทันกันอันติดเนาะ แตงน้อยไปลุงเอ้ยนี่ ตัวนี้น้อย โอ้ยตัวนี้สิทันอยู่บ่เนาะ แน่งเข้าไปเจาะไปจ้ะ จักกันมัน ตัวนี้ทันอยู่ซะนี่ นี่นะ ตำคุลืออยู่เลย
จะไปทันก็ได้จะไปทันอะไรก็แล้ว คือสิทันอยู่ที่เขียวๆมาเป็น
บักอื้อเฮาพี่น้องเอ้ย จับหน่อยจับอันลาย โอ้ยตัวนี้บ่ทันซ้ำเหี่ยวเอ้ยเสียดายเด้ผู้ เน่าเบิด นี่เด้จ้ะ ใส่ได้นี่
สองโต๊ะทั้งท่านเนาะทั้งท่าน
สองอันนี้ท่านบ่ พี่น้องเอ้ย ครับตัวนี้บ่ได้เพิ่นเฮ็ดทันอยู่บ่ตัวนี้ ยายเพิ่นบ่ทันมันจะใจขึ้นตะนางนะ จับมันลงไปนะ หานอนบ่
ต้นก็สูงอะไรเนาะโคตร
ช่วงมีนะสองฟักหนึ่งสองฟัก
แต่สอง
ตัวนี้แค่ต้นอันเดียวซ้ำอันนี้สองเนาะ สองฟักหน่อย
สูงอะไรต้น สูง <coughs> ออกสะได้สุด โอ้ น้ำหมอกเรื่องอันนี้หัวสบายเลย
บ่ต้องหดเนาะ จักตัวทันตัวบ่ ตัวนี้ได้สะเหี่ยวมาแล้วนี่
เออ ผสมเลย
ฝักใหญ่เลยเด้อ ข้าวโพดเฮา ได้แต่สอง สองก็เอา หานอนอีกอะ นอนนี่ก็สำคัญ มันก็สอง สองอันนี้ ได้แต่สอง โอ้ย เสียดายหมากมันเหี่ยวลงอันนั้นเนาะ ซุ่มสูงๆ นี่สิได้เท่าใดเนาะ
สองหน่วยสามหน่วย หนักห้าก็เป็นน้ำลังจนมันสูง
บ่ได้ว่าสิปลูกใหม่แล้วนี่พี่น้องเอ้ย บาดนี้สิปลูกเป็นแถวเป็นแถว จักสี่ห้าแถวเนาะเหี่ยว จั่งหดง่าย ถ้าปลูกแบบหยอดห่างๆ ห่างๆ ห่างไปนะ
<coughs> ซื้อแนวมาไปปราบหนอนเลย เขาซะเอื้อยอันนั้น เขาเจ้าซื้อมา มาปราบหนอน มาพ่นแล้วเซา เขาเจ้าน่ะบ่ได้เป็นแนวนี้ได้
ของเฮาที่
เฮาก็คายอยู่ ยังเห็นหมากอยู่ พอได้กินอยู่ดอก
นี่ลงใหม่ได้นี่บ่ นี่หาไปแล้วบ่ ตัวนี้นะ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ความมันดื้อนะ หนอนเนาะ ผูกป้าตัวบักใหญ่นะ ขามันเลย
เนี่ย กินมันดีแล้ว ขึ้นมัน
ทางนี้ผสมนะ ทางนี้นะ จักจับจักหมาไปทางนี้นะ ໂຕຂຶ້ນມາໃໝ່ກໍມີ <laughs> ໝາກດຽວ. ຮະ?
ມັນແກ້ວນະ ເຂົາບໍ່ໄດ້ຫົດ ເຂົາຫົວໜ້າ ມັນແຕກ
ເອີ ບໍ່ຕ້ອງຫົດ ເຮົາກໍເດ້ ເປັນໃສ່ຜັກກໍມີສອງ ສາມ ສອງ ສ່ວນຫຼາຍ ສາມມັນໜ້ອຍ. ໂອ້ຍ ຂ້າວໂພດຍັງມາອອກອັນດອກຢູ່ປາຍພີ້ ມັນເຕ້ຍໂພດບໍ່? ເບິ່ງດູພີ່ນ້ອງ ເວລາເພິ່ນຊື້ມາສີດເບິ່ງ. ໜອນມັນ ໜອນຫຼາຍ ຕົວໜອນຕົວດ້ວງ ຈັກຊິຈັບສ່ຳໃດດອກ. ນັ້ນນະ ຍັງມີ ຈົນພີ້ຍັງກິນຢູ່ ປ້າລຸງເອີຍ ຜູ້ ປາດ ຄວາມໂຕໃຫຍ່. ເພິ່ນຕົກລົງມາ ເພິ່ນຢາກເຈາະໝາກມັນ ໂອ້ຍ ເບິ່ງດູ ຄວາມມັນຂວາງ ຂຶ້ນມາແລ້ວກໍເປັນເລີຍ <laughs> ຕົ້ນຂ້າວໂພດເປັນໝາກຢູ່ປາຍ. ໂຕເຫັນໂຕບໍ່ ມັນກໍທາງນີ້ເດ້ ບໍ່ໄດ້ເຂົ້າມາ. ພະຍາບານບ້ານນ້ອຍປະກາດອີກແລ້ວ ທຸກໆເຊົ້າເພິ່ນຈະປະກາດເນາະ ມັນກໍເພາະວ່າໃກ້ມື້ງານນັ້ນສົມໂພດພະແລ້ວ. ໂຕນີ້ຈັບ ຈັບກໍພໍໄດ້ໃສ່ແກງໜໍ່ໄມ້ ພໍໄດ້ໜຶ້ງຄ່ຳໆກິນຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕົ້ນໝາກເລັ່ນຕົ້ນນີ້ມັນຕາຍລະ ແຕ່ວ່າມັນຕາຍເຮົາກໍຊິເອົາອັນນັ້ນມາໃສ່ໃໝ່ ແຕງ ມາປູກໃໝ່. ຊຸມນີ້ກໍວ່າຢາກຖອນອອກໃຫ້ມັນເບິດຊະ ແຕງອັນນີ້ນະ. ງາມແທ້ ມື້ວານນີ້ເກັບໄປຄັ້ນສົ້ມ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ກິນເລີຍ. ຄວາມງາມ.
ປາດໂທ້ ມັນຂຶ້ນນະນີ້. ແລງໃຫ້ບໍ່ໄດ້ເພິ່ນມາສີດເບິ່ງເພຍນີ້. ປາດໂທ້ ເຄືອມັນແກ້ວ ມັນຊຸ່ມແຮງ <laughs> ຫົດທ່ຽວຫົດນ້ຳ ພໍແລ້ວ ຊຸມນີ້ປະເລີຍລະ ຢາກເປັນແນວໃດກໍຢ່າຫົວມັນ ບໍ່ໄດ້ຫົດແລ້ວບັດນີ້ ບໍ່ຄ່ອຍມັກນ້ຳປານໃດດອກ. ມີແນວດູດຮາກມາໄດ້ຖົ່ວດິນນີ້ ວ່າມັນຕາຍລົງ ກຳລັງຊິເປັນຫົວຖົ່ວດິນກໍໄດ້ ອັນເດນະ ກຳລັງຕົກອອກມານີ້ກໍຫ້ວຍ ຈຸກຫົວກໍໄດ້ນີ້ ມັນຫາກບໍ່ທັນໄດ້ອັນນັ້ນດອກ ຫາກະປູກ. ພໍ້ກັນໃໝ່ພີ່ນ້ອງຈ້າ ຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີທີ່ເບິ່ງທີ່ຊົມເນາະ ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າ ສະບາຍດີ.